มันตีไปเลขหวยอีก
นกอะไรอ่ะ
นกมาหลายกระรอก
กระรอก
อืม
มันร้องยังไงนะ
บอด บอดแปดบอดบอด
อืม มันคงจะบอกว่าแปดแปดงี้หรือเปล่า
<laughs> มึงไอ้คน
เอาไม่ใหญ่งวดหน้าแปดแปดอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็คงจะใบ้เราอะปอดแปดอย่างที่แม่ใหญ่บอกฮะ
<laughs> อืม อืมมันร้องมันอย่างนั้นเอง
เลย
อืม
อันนี้เราห้ามดังเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวที่วันได้ยินตีเป็นหวยอีก
เอาให้แน่แม่หรือป้าวัน
วัน
พาดพิงเขาอีกแล้วนะ พาดพิงเขาอีกแล้วเดี๋ยวฟันหน้า เอาไว้ไหมเนี่ย
<laughs> อืม
ระวังเถอะ เขาเขาจะเล่นงานอยู่ตอนนี้
อืม มาเดินกันไปถึงไหนมา
ไปเดินข้างนอกอากาศดีไม่ใหญ่
อืม ถึงบอกต้นเดือนหน้าก็จะเริ่มหนาวแล้วคนมาต้อนใบไม้มันก็สวย
อืม อืมชอบไหมเนี่ย
อืมบรรยากาศมันดีจัง
เนาะ แล้วนึกไงอัพหมากแต่เช้าเลย
อืม ก็ไม่รู้จะกินอะไรก็กินหมากกันไป
แล้วมันหายหิวเหรอกินเนี่ย
หายฮะ
หืมหายงั้นไม่ต้องกินข้าวมั้ง
อืม
<laughs> ไม่ใหญ่มันไม่โดดเหรอ
โอ้ไม่เอาอะ
เนี่ย
ไม่เอาอะ
รออะไรอ่ะ
กลัว
ลงเลย
กลัวน้ำ
อืม
มันจะอย่างนี้วันกลัวน้ำไม่อาบนะ
<laughs> ไหนพาดพิงเขาอีกแล้ว เดี๋ยวโดนฉันได้อ่ะ เปิดประเด็นตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเล่นตั้งแต่วันมา